ส่องของขวัญแก้มบุ๋มให้วันเกิดสามีพีทกันตพรทำให้เองกับมือทุกชิ้น มากกว่ามูลค่าก็คือคุณค่าทางจิตใจสำหรับสามีอย่างพีทกันตพรที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์อวดของขวัญวันเกิด ที่ได้จากแก้มบุ๋มปริยดาเรียกว่าสุดพิเศษมากๆ เพราะว่าแก้มบุ๋มนั้นทำของขวัญให้เองกับมือทุกชิ้นตามแคปชั่นว่า ของขวัญปีนี้จากภรรยาตัวน้อยที่รักสามีพีท มากๆทำของขวัญให้เองกับมือทุกชิ้นนะครับ ดีใจที่เราได้อยู่ข้างๆกัน เดินไปด้วยกันตลอดนะ จะแย่ให้บ่นตลอดเลย ตลกดีรักนะแก้มพีท 20 ตุลา 2025 และแฟนๆที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์เช่นปีนี้ไม่มีอะไรมีความสุขไปกว่ากอบเรียกสามีเต็มปากเต็มคำ เห็นถึงความตั้งใจทำของขวัญให้สามีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่แต่งงานมาเป็นอีกมุมน่ารักน่ารักของกบเลย น่ารักที่สุดเลย HBD นะคะพี่พีท ของขวัญชิ้นใหญ่ๆต้องมีพีทน้อยแล้วค่ะ HBD ยินดีด้วยนะคะวันนี้ภรรยาตัวน้อยเรียกว่า สามีพีทแล้วนะเรา FC อ่านไปยิ้มไปเชื่อว่าพอก็คงดีใจเหมือนกัน มีความสุขมากๆนะคะ จับมือเคียงคู่พร้อมๆกับลูกชายลูกสาวจนแก่เฒ่านะคะ ชื่นใจกอบตัวเล็กตัวน้อยเรียกพี่พีทสามีน่ารก